นำพวกเรามาเที่ยวอำเภอด่านช้างในโครงการ Food Fun Sun Sale นะครับของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสุพรรณบุรี
อย่าลืมนะคะแล้วก็สจสำเภา นะคะค่ะแล้วก็สจพงเกียรตินะคะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการข่าวท้องถิ่นประจำวันกับผมธนกิจแตงโสภาสำหรับประเด็นข่าวที่น่าสนใจในช่วงนี้ครับนายนราชัยนะครับหนึ่งในผู้ต้องหาที่ร่วมกันก่อเหตุใช้อาวุธปืนยิงที่พักสายตรวจตำรวจได้เข้ามอบตัวแล้วการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสุพรรณบุรีได้เปิดมิติมุมมองด้านการท่องเที่ยวของอำเภอด่านช้างภายใต้สโลแกน Food Fun Sun Sale องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุพรรณบุรีได้มอบถุงยังชีพให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่อำเภอสองพี่น้องและในช่วงข่าวรอบวันพักกันสักครู่กลับมาพบกับรายงานข่าวในช่วงหน้าครับ
ใจรัก เที่ยวหัวใจใหม่ เมืองไทยยั่งยืน การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
สำนักงานสุพรรณบุรีได้เปิดมุมมองด้านการท่องเที่ยวของอำเภอด่านช้างภายใต้สโลแกน Food Fun Sun Sale
สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการ วันนี้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสุพรรณบุรีร่วมกับสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดสุพรรณบุรีนำโดยท่านนายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวให้เกียรติมาเป็นมัคคุเทศก์ พิเศษให้กับเราโดยเฉพาะอย่างยิ่ง นำพวกเรามาเที่ยวอำเภอด่านช้างในโครงการ Food Fun Sun Sale นะครับของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสุพรรณบุรีและวันนี้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสุพรรณบุรีจะนำ ท่าน ทั้งหลายได้พบกับมิติใหม่ของการท่องเที่ยวโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่อำเภอด่านช้างที่ยังไม่มีรายการไหนยังไม่มีใครที่ได้นำเสนอในจุดที่เป็น แหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติและวิถีชีวิตของอำเภอด่านช้างวันนี้เราร่วมกับสมาคมกิจท่องเที่ยวได้มานำเสนอสิ่งที่แปลกใหม่นะครับทางด้านธรรมชาติโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่อ่างเก็บน้ำเขื่อนกระเสียวถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของอำเภอด่านช้างและมีจุดท่องเที่ยวที่สำคัญมากมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้ เราท่านนายกสมาคมกิจท่องเที่ยวได้นำมาชมที่วัดแห่งหนึ่งซึ่งท่านเองอยากจะนำเสนอขอให้ทางท่านนายกได้นำเสนอครับผม
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ในอำเภอด่านช้างของเราก็เป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดสุพรรณบุรี แล้วการท่องเที่ยวของอำเภอด่านช้างเราแยกเป็นสองส่วนด้วยกันคือส่วนหนึ่งก็ส่วนภาคพื้นราบก็คือของเขื่อนกระเสียว อีกส่วนหนึ่งก็คือของอุทยานแห่งชาติพุเตยก็คือส่วนบน ส่วนล่างนั้นของด้านล่างนั้นก็คือของเขื่อนกระเสียวนั้นรอบๆเขื่อนกระเสียวนั้น ก็เป็นแหล่งที่สวยงาม และก็เป็นแหล่งที่น่าชื่นชมและเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่หลากหลายก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะนำเสนอท่านผู้ชมได้ เห็นได้พบในครั้งนี้ก็คือรอบๆเขื่อนก็คือของป่าน้ำวัดป่าน้ำตกเขมโก ที่มาของวัดป่าน้ำตกเขมโกนั้นก็คือเป็นของวัดที่หลวงพ่อสังวานท่านได้มาสร้างไว้ ซึ่งวัดป่าน้ำตกนั้น อยู่ใกล้กับเขื่อนกระเสียวและปฏิบัติเป็นลักษณะของวัดที่ ปฏิบัติธรรมและก็ขณะนี้ก็กำลังสร้างพระนอนที่ใหญ่ที่สุดในโลกกำลังดำเนินการสร้างอยู่และก็อีกมุมหนึ่งเป็นศาลาทรงธรรม โทษทีเป็นศาลาไทยซึ่งหลวงพ่อสังวานได้สร้างไว้เป็นมุมหนึ่งที่สามารถที่จุดมุมที่ชมวิวของเขื่อนกระเสียวได้อย่างสวยงามมาก ครับอยากจะขอให้ท่านผู้ชมได้ มาเที่ยว อำเภอด่านช้างให้มาแวะวัดป่าน้ำตกเขมโกและปฏิบัติธรรม สร้างจิตใจให้เบิกบานแล้วก็มาชมทิวทัศน์ของเขื่อนกระเสียวอันสวยงาม เป็นที่สุดของอำเภอด่านช้างก็อยากจะขอเชิญทุกท่านได้มาชมแหล่งใหม่ๆของอำเภอด่านช้างครับคือวัดป่าน้ำตกเขมโกครับ
ครับ ท่านผู้ชมรายการครับวันนี้เราคงจะต้องนำเสนอหลายๆมิติด้วยกันนะครับในเรื่องของอาหารการกินก็คือ food fun ในเรื่องของ activity ในเรื่องของกิจกรรมทางด้านการท่องเที่ยวที่ กึ่งประจนภัยสักนิดหนึ่งครับจะมีการล่องเรือนะฮะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะไปชมพระอาทิตย์ที่สวยที่สุดนะฮะเป็นพระอาทิตย์ตกนะครับตรงที่พระพลาของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเคยมาประทับแล้วก็ทรงถ่ายภาพไว้นะครับอันนั้นก็เป็นความทรงจำที่ดีแล้วเราจะล่องเรือหน้าเขื่อนกระเสียววันนี้เป็นสิ่งที่เราอยากจะนำเสนอกับทางรายการครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการนะครับในขณะนี้ สำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเองได้รับความเมตตาจากท่านเจ้าอาวาสสำนักปฏิบัติธรรมน้ำตกเขมโกแห่งนี้ของอำเภอด่านช้างซึ่งเป็นสถานปฏิบัติธรรมที่ร่มรื่นเป็นธรรมชาติโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในขณะนี้ทางวัดเองและสำนักปฏิบัติธรรมเองกำลังสร้างถาวรวัตถุที่เป็นสิ่งที่เป็นมงคลกับ ทางวัดและก็พุทธศาสนา และเป็นมรดกของพุทธศาสนาโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการสร้างพระพุทธรูปซึ่งเป็นมหากุศลวันนี้ทางรายการได้รับความเมตตาจากทางท่านเจ้าอาวาสได้ร่วมออกรายการและอยากเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธาร่วมสร้างมหากุศลครั้งนี้กราบนมัสการหลวงพ่อครับผม ครับ
เจริญพร
ไม่ทราบว่าทางสำนักปฏิบัติธรรมน้ำตกเขมโกแห่งนี้เนี่ยนะครับมีประวัติความเป็นมาอย่างไรบ้างอยากให้ท่านได้อธิบายถึงความเป็นมาของสำนักปฏิบัติธรรมแห่งนี้ คร่าวๆครับผม
สำนักปฏิบัติธรรม หลวงปู่สังวานท่านมาสร้างไว้ เพื่อ เป็นสถานที่ปฏิบัติให้ ญาติโยมเข้ามาประพฤติปฏิบัติอบรมจิตใจเป็นสถานที่ปฏิบัติ ปู่สังวานท่านมาดำริดูสถานที่แล้วเหมาะเป็นที่สัปปายะ เหมาะ แก่ญาติโยมและผู้ประพฤติปฏิบัติ